สุภัททะ จะขอเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ให้ได้ นี่เรามรกษัตริย์แต่ละสกุลก็เพิ่งจะเข้าเฝ้าไปเสร็จเรียบร้อยทุกพระองค์ และพระพุทธองค์ก็ทรงประชวรหนักหากเราปล่อยให้พบอีกจะทำให้พระพุทธองค์ลำบากพระวรากายยิ่งนัก สุภัททะ เราให้ท่านเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ไม่ได้หรอก เวลานี้พระพุทธองค์ประชวรหนัก ควรได้พักผ่อนบ้าง
อานนท์ ให้สุภัททะเข้ามาเถิด
ในขณะนี้มีสำนักลัทธิที่มีชื่อเสียง มีผู้เคารพนับถือมากมายอยู่ถึง6 แห่ง ในบรรดาครูทั้ง6นี้ มีท่านไหนเป็นพระอรหันต์หมดสิ้นกิเลสบ้าง
สุภัททะ ศาสนาใดไม่มีมรรคอันมีองค์8ประการ สมณะผู้สงบก็ไม่มีในศาสนานั้น หากภิกษุหรือใครก็ตาม ปฏิบัติตามมรรคอันเป็นทางประเสริฐ โลกก็จะไม่พึงว่างจากพระอรหันต์ เธอจงตั้งใจฟังธรรมะจากเราเถิด จิตนี้เป็นธรรมชาติที่ผ่องใส มีรัศมีเหมือนดวงจันทร์ แต่ถูกกิเลสที่จรมาเป็นครั้งคราว จิตนี้จึงเศร้าหมองเหมือนก้อนเมฆบดบังดวงจันทร์ให้อับแสง
พระธรรมเทศนาที่พระพุทธองค์แสดงนั้น เป็นธรรมอันประเสริฐ ข้าพระพุทธองค์หลงผิดมาเป็นเวลาช้านาน ขอทรงอนุญาตให้ข้าพระพุทธองค์บวชในพระพุทธศาสนาด้วยเถิด
อานนท์ เธอจงรับเป็นธุระ จัดการบวชให้สุภัททะด้วยเถิด สุภัททะ เธอจงพิจารณาผม ขน เล็บ ฟัน หนัง รูป และนามทั้งหลายตามความเป็นจริง คือ ความเปลี่ยนแปลงเน่าเปื่อยไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่มีตัวตน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่เขา ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ตัวตนของเขา สุภัททะ เธอจงดำรงเพศบรรพชิต โดยการถืออาหารบิณฑบาต อาศัยผ้าบังสกุลจีวร อยู่ตามรุกขมูลเสนาสนะ รักษาสังขารด้วยยาน้ำมูตร ให้เป็นไปตามอัตภาพอันควรเถิด
เมื่อพระสุภัททะ รับกรรมฐานจากพระพุทธองค์แล้ว ได้หลีกออกไปบำเพ็ญสมณธรรมด้วยความเพียรเพียงผู้เดียว และบรรลุเป็นพระอรหันต์ในคืนนั้นเอง นับเป็นพระสาวกองค์สุดท้าย ที่ได้สำเร็จพระอรหันต์ทันพระชนชีพของพระพุทธเจ้า
ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเราปรินิพพานแล้ว พระธรรมวินัยทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ จะเป็นครูสอนแทนตัวเรา อย่าได้คิดว่าพระศาสดาของเราปรินิพพานแล้ว ศาสดาของเราจะไม่มีด้วย เพราะแท้จริงแล้ว ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงและบัญญัติเอาไว้ จะเป็นศาสดาแทนเราต่อไป ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงมีธรรมและวินัยเป็นที่พึ่งเถิด อย่าได้มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย แม้ตถาคตก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้น
พระพุทธองค์ จะทรงทอดทิ้งเราเสด็จปรินิพพานซะแล้ว เราสู้อุตส่าห์ติดตามพระพุทธองค์มานาน แต่ยังไม่ได้บรรลุพระอรหันต์เหมือนกับพระสาวกอื่นๆเลย
ท่านอานนท์ พระบรมศาสดาให้มาตามท่านเข้าไปเฝ้า
อานนท์มานั่งที่นี่เถิด อานนท์ อย่าได้เศร้าโศกเสียใจไปเลย ธรรมดาสังขารทั้งหลายย่อมไม่เที่ยงแท้ถาวร ทุกสิ่งมีเกิดก็ย่อมมีดับสลายลงในที่สุด เธอได้ติดตามเฝ้าปฏิบัติเรามานาน จงอุตส่าห์บำเพ็ญเพียร จะได้บรรลุอรหันต์ในไม่ช้า อานนท์ ฉันนะ ถือว่าตนเองมีความสำคัญ เพราะเคยติดตามเราตั้งแต่ก่อนออกบวช จึงเป็นผู้ว่ายากสอนยาก เมื่อเราปรินิพพาน จะยิ่งว่ายากสอนยากหนักขึ้น ไม่ยอมฟังพระสาวกอื่นๆ เพราะขาดความยำเกรง ดังนั้น จงทำพรหมทัณฑ์แก่ฉันนะ
พรหมทัณฑ์นั้นทำยังไงเหรอพระพุทธองค์
ภิกษุทั้งหลายไม่ว่ากล่าวไม่ให้โอวาทไม่สั่งสอน ไม่เจรจาคำใดๆด้วยทั้งสิ้น เมื่อฉันนะถูกสงฆ์ลงพรหมทัณฑ์แล้ว จะสำนึกตัวเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายและจะบรรลุอรหันต์ในที่สุด ภิกษุทั้งหลาย ตราบใดที่เธอทั้งหลายยังพร้อมเพรียงประชุมกันอยู่เนืองนิด เคารพในสิกขาบทบัญญัติ ยำเกรงภิกษุผู้อาวุโสผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ทำตนให้ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งตัณหา พอใจในการอยู่อาศัยเสนาสนะป่า ปรารถนาให้เพื่อนพรหมจารี มาสู่สำนัก และอยู่เป็นสุข ตราบใดที่เธอทั้งหลายไม่หมกมุ่นกับการงานมากเกินไป ไม่พอใจด้วยการคุยฟุ้งซ่าน ไม่ชอบใจในการนอนมากเกินควร ไม่ยินดีในการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ไม่เป็นผู้ปรารถนาลามก ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งความปรารถนาชั่ว ไม่คบมิตรเลว ไม่หยุดความเพียรพยายามเพื่อบรรลุคุณธรรมขั้นสูงขึ้นไปแล้ว ตราบนั้น เธอทั้งหลาย จะไม่มีความเสื่อมเลยมีแต่ความเจริญอย่างเดียว ภิกษุทั้งหลาย เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลาย ย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตน และประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์พร้อม ด้วยความไม่ประมาทเถิด
เมื่อพิธีถวายพระเพลิงเสร็จสิ้นแล้ว โทนพราหมณ์ได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้จัดแบ่งพระบรมสารีริกธาตุให้แก่กษัตริย์และพราหมณ์ทั้ง8เมือง เพื่อนำไปสักการะบูชาที่แคว้นของตน โดยสร้างสถูปเป็นที่ประดิษฐานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุดังนี้ 1. พระเจ้าอชาตศัตรู ทรงสร้างที่กรุงราชคฤห์ 2. กษัตริย์ลิชวี ทรงสร้างที่เมืองเวสาลี 3. กษัตริย์สากยะ ทรงสร้างที่กรุงกบิลพัส 4. กษัตริย์โมริยะ ทรงสร้างที่เมืองอัลกัปปะนคร 5. กษัตริย์โกริยะ ทรงสร้างที่รามคาม 6. กษัตริย์มัลละ ทรงสร้างที่นครปาวา 7. กษัตริย์มัลละกุสินารา ทรงสร้างที่นครกุสินารา 8. มหาพราหมณ์ สร้างที่เมืองเวททีปกะนคร ส่วนโทนพราหมณ์ สร้างสถูปบรรจุทนาน ตวงพระบรมสารีริกธาตุที่นครกุสินารา เรียกกันว่า ตุมพสถูปหรือตุมพเจดีย์ หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว3 เดือน พระมหากัสสปะเป็นผู้นำคณะภิกษุสงฆ์ กระทำสังคายนาพระธรรมวินัย ที่ถ้ำสตบรรณคูหา ข้างเขาเวภาระบรรพตใกล้กรุงราชคฤห์ มีพระเจ้าอาชาติศัตรู ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ การทำปฐมสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งนั้น 7 เดือนจึงแล้วเสร็จ